อืมอ้าวทะลุน้ำ
โอ้ ดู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  อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นู่นเลย
ไม่ไม่น่า
ทำไมอะลูก ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ทัน
จะเย็นแล้วเนี่ย
ทันลูกทันอยู่
มันอยู่เนาะ
ใช่
อี
ไหนอยู่ตรงไหนแล้วลูกมันหายไปไหนแล้วชี้ให้ดูหน่อยสิ
เมื่อกี้น้องไปเมื่อกี้มันไปโน้นไปแล้วมันก็ไปตรงโน้นพ่อจะออกทางโน้นแล้วมันจะมันโน้นไปตรงโน้นอ่ะ
มันม้วนไปตรงนู้นแล้วมันจะมาตรงนี้ไหม
ไม่มาหรอกมันจะพาไปส่งพ่อตรงโน้นอ่ะ
ใช่เหรอมันจะมาส่งพ่อตรงนี้สิงวงช้างพ่ออยู่ตรงนี้ งวงช้างพ่ออยู่ตรงนี้นะ
แต่เขาไปทางโน้นนะ
เขาไปกลับเครื่องบินหรือเปล่า
หรือว่าเขากับเครื่องบิน
ไหนมันมาหรือยังเครื่องบินพ่อน่ะอยู่ไหนน่ะ
ยังไม่มา
โอ้ย ยังไม่มาแล้วเราต้องทำยังไงดีเนี่ย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว อ้าวคนเดินมาแทนน้องดูเถอะ แม่นึกว่าเครื่องบินที่ไหนได้เป็นคนเดินมา
คนอะไรอ่ะ
ดูที่เขาเดินไปตรงรันเวย์เลยนะ
ไหน ผมมองไม่
แม่เมื่อกี้
เขาน้องไม่นั่ง
อุ้ย รถแท็กซี่มาแล้วเตรียมประจำการ
แม่
ค่ะ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
ค่ะ เห็นไหมเขาไปกลับเครื่องบินมาลูก ไหนเห็นไหมมีคนไปยืนรอเครื่องบินตรงนู้นน่ะ เห็นไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
แม่คะ
ค่ะ
แต่จริงๆแต่จริงๆทำไมเครื่องบินมันต้องกลับด้วยอ่ะ
เขาก็ต้องกลับเครื่องบินสิคะลูกเพราะว่าเขาจะมาจอดในรันเวย์ตรงนี้ค่ะ
เอา แล้วแล้วเขาบินหรือเขา เดินเนี่ย
ใครคะ
เครื่องบินเนี่ย
น้องว่าเขาบินหรือเขาเดินคะตอนนี้
เขาเดิน เขาเดิน
หืม เขาเดินเหรอคะ
เขาเดิน
เหรอคะ
แม่
แล้วเขาจะเดินไปไหนคะลูก
เลยนะ จอด
สีอะไรคะเครื่องบินน่ะ
มีสีอะไรก็เยอะเยอะเยอะ เยอะเลย
เยอะแยะเลยเหรอคะ แล้วเขาจะมาจอดใกล้ๆน้องหรือเปล่า หรือว่าเขาจะจอดไกลน้อง
ไก่น้อง
เหรอ
ไก่ตรงนู้นเลยไก่ตรงประตูนู้นเลย
เหรอคะ
ตรงตรงประตูช้างนั่น
ค่ะ แล้วมันจะเลี้ยวมาได้ไหมคะลูก มาดูที่ มันเลี้ยวมาได้ด้วยลูกดูเท
น้ากลัวพ่อเห็นไดโนเสาร์อ่ะ แม่ว่าเดินมาตรงนี้พ่อเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆอ่ะใช่ไดโนเสาร์น้องหรือเปล่า
ใช่เปล่า
ใช่ดิ แม่ก็บอกว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอยู่ตัวเองนั่นแหละก็ใช่น้องก็บอกว่าใช่ใช่ใช่น้องฟังแล้วนะ